โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หลังจากที่เราดองมะนาวน้ำผึ้งมาหลายเดือนนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมาเปิดชิมกันครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับ โอ้โห มะนาวดองน้ำผึ้งครับ ครับเราจะมาพิสูจน์นะครับว่ารสชาติมะนาวดองน้ำผึ้งจะเป็นยังไงนะครับผมตามมาครับตามมาครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับผมวันนี้เราจะมาทำมะนาวดองน้ำผึ้งแบบร้อนๆนะครับร้อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชงกับน้ำร้อนครับ เดี๋ยวเราต้องอ่าเดี๋ยวเราต้องเสียบน้ำร้อนครับเดี๋ยวเราต้องกดน้ำร้อนครับด้วยการต้มน้ำร้อนโซเลเล่นะครับตัวนี้นะครับเปิดเปิดปิดสวิตช์ได้ครับ อยู่ตรงนี้ครับสวิตช์มัน อะไรครับสวิตช์มันอยู่อยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับกาต้มน้ำร้อนนะครับกาต้มกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าโซเลเล่นะครับโซเลเล่ง่ายมากๆครับเพียงเรากดสวิตช์ครับกดสวิตช์ตรงนี้นะครับปุ๊บอ่าหลอดสีฟ้ามันก็จะเรืองแสงนะครับเป็นว่ามันจะทำงานครับมันจะเริ่มเดือดแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวเราให้น้ำเดือดปุ๊บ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 ครับวันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มครับช่วงนี้ฝนตกครับแก้เจ็บคงเจ็บคอครับเจ็บองแก้ไอนะครับผมครับตัวนี้ครับเราจะมาทำเครื่องดื่มจากมะนาวดองน้ำผึ้งครับเพราะว่าตัวนี้เราดองกันมานานครับเป็นแรมเดือนนะครับหลายเดือนแล้วโอ้โหครับสีสันมันก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับมะนาวดองน้ำผึ้งนะครับมะนาวดองน้ำผึ้งครับ อ่าไม่รู้ว่าอ่า มันจะมีรสชาติยังไงครับเดี๋ยวเราก็ต้องลองพิสูจน์กันดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหมือนกับที่ที่ลงที่ร้านเขาทำไหมครับแต่เราแต่เราทำเองครับเราจะลองมาพิสูจน์ครับเราจะมาลองพิสูจน์กันดูครับว่ามันจะขมหรือไม่ขมครับมันจะหมูหรือจ่าครับโอ้โหรสชาติมันจะเป็นยังไงครับ ยังไม่รู้เลยครับโอ้โหแต่เราจะมาชงกับน้ำร้อนครับน้ำร้อนเราจะมาชงเป็นเครื่องดื่มร้อนนะครับผมเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับผมเครื่องดื่มที่ทำมาจากธรรมชาติครับทำด้วยสองมือล้วนๆครับผมน้ำเริ่มเดือดครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับสักพักมันก็เดือดแล้วครับประมาณไม่กี่นาทีนาทีครับวันนี้เราก็จะทำกันเราก็จะทำกันง่ายๆครับเครื่องดื่มครับเป็นเป็นเครื่องดื่มเป็นแบบอ่าเหมาะสำเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะสำหรับช่วงหน้าฝนนะครับผมหน้าฝนครับช่วงนี้เจ็บคงเจ็บคอมีอาการองมีอาการไอมีอาการเป็นองเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับโอ้โห เราก็ต้องมาดื่มครับดื่มตัวนี้ครับตัวที่เป็นจากธรรมชาติครับผมเป็นอ่ามันเป็นมะนาวดองน้ำผึ้งนะครับมะนาวดองน้ำผึ้งเราดองมาเองครับเราจะมาพิสูจน์ครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับแต่สรรพคุณของมะนาวดองน้ำผึ้งครับมีเยอะแยะมากมายครับเยอะแยะเป็นตะแปะขายขวดนะครับโอ้โหแก้เจ็บแก้จงเจ็บคงเจ็บคอทำให้เสียงลงเสียงดีบางครั้งเสียงแหบครับ สวัสดีนะครับวันนี้ไปทำลงน้ำมันมันเสียงแหบใช่ไหมเสียงแหบแบบนี้นะครับโอ้ไม่รู้จะทำยังไงครับกินครับกินน้ำมะนาวครับโอ้กินน้ำมะนาวเสียงจะได้ <coughs> หายนะครับผมหายเป็นปิดทิ้งนะครับหรือว่าช่วงนี้เป็นงงเป็นวัน <coughs> ไอองไอไอนะครับผม นะครับครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานะครับตอนนี้จังหวะน้ำเดือดแล้ว ครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นการต้มตัวนี้เป็นการต้มน้ำร้อนครับโซเลเล่ครับโซเลเล่ครับร้อนไวร้อนจริงร้อนจังนะครับโอ้โหครับช่วงนี้เป็นที่ฮิตฮอตมากครับโอ้เป็นสินค้าที่ขายดีนะครับผม นี่ครับโอ้โหแป๊กเลยครับแป๊กแสดงว่าตอนนี้เขาเดือดแล้วครับเห็นไหมครับร้อนไวร้อนจริงร้อนจังนะครับผมการต้มน้ำร้อนโซเลเล่ครับโซเลเล่ครับ สนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยครับสำหรับเอ่อสำหรับการต้มน้ำร้อนโซเลเล่นะครับผมช่วงนี้อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมจิ้มกันได้ครับจิ้มกันได้แล้วครับผมเหมาะสำหรับตอนเช้าครับที่เราจะต้องเป็นชั่วโมงเร่งลงเร่งรีบนะครับผมใช้การต้มน้ำร้อนโซเลเล่ปุ๊บร้อนไวร้อนจริงเดือดปุ๊บโอ้โหทันทีครับชงเครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นกาแฟกาแฟไม่ว่าจะเป็นชงเป็นชาครับดื่มตอนชงตอนเช้าครับหรือว่าตอนทำงานทำงานเลยครับ